ได้ยินข่าวดีของ FC ได้หลายท่านมากนะครับ บางคนก็โทรมา บางคนก็ไลน์มานะครับ ตอนนี้อยู่บ่ได้ อดบ่ไหวแล้ว ต้องปล่อยมื้อนี้นะครับ เพราะว่า FC โทรมาหลายซะเหลือเกินนะครับผม เอา มื้อนี้ก็จะมีชุด 5 ตัว FC ขอมาจะเอาไปจัดเองให้มันได้สี่โตตรงเพิ่นว่า เอา บัดที่นี่มีครบทุกรสเลยนะครับผม รอติดตามนำกันในคลิปเป็นจังใดไปกันเลยครับ
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผม มื้อนี้อดบ่ไหวแล้วนะครับผม FC ก็โทรมากันแบบสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับผม วันนี้นะครับแอดมีแนวทางตำลาวมาฝากนะครับผม เดี๋ยวรอดูนำกันนะครับ มื้อนี้จะมีสี่โต สามตัว สองตัวนะครับ คัดให้นะครับผม เอาชุดเน้นๆกันเลยนะครับผม งวดที่แล้วเป็นไงมั่งครับผม โอ้ ได้ยินข่าวดีหลายนะครับ FC ได้กันเยอะมากนะครับผม FC บางท่านก็ โอ้ย คันแม่นตามของแอดนะครับผม ได้คักนะครับผม แอดก็คือกันนะครับ แอดก็เป็นหนักทางอื่นนะครับผม เอา บัดที่นี่ก็สิปักหลักปักฐานเอาของเจ้าของนี่ละนะครับผม เอา สิบ่ค่อยเขวแล้วนะครับผม ของแอดก็ตั้งแต่ทำมาก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับผมเนาะ สำหรับงวดนี้ก็เป็นแนวทางนะครับผม สำหรับงวดวันที่ 9 สิงหาคม 2567 นะครับ เป็นวันศุกร์นะครับผม สำหรับวันพุธ เดี๋ยวแอดจะเอาวันพุธให้ดูนะครับ มันเป็นยังไง ที่มาเป็นยังไง เป็นหยังคือบ่ถืกสี่ตัวนะครับ แล้วก็มี FC ขอเข้ามา ขอชุดเต็มได้ไหม ชุดเต็มไม่ได้จับให้นะครับ จะมีตัวเลขแค่ 5 ตัวเลข 5 ตัวนะครับ FC ขอไปวิ่นเองนะครับ แอดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไปวิ่นจังใด ได้ทายาหม่องบ่เท่านั้นล่ะนะครับผม งวดที่แล้วนะครับผม ดูสถิติงวดที่แล้วก่อนนะครับผม FC ท่านไหนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็กดติดตามนะครับผม เพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆ จากทางช่องก้าพารวยครับผม แอดเอามาแบ่งปันนะครับเนาะ ถ้า FC มักชอบก็ค่อยเอาไปพิจารณานะครับเนาะ เป็นแนวทางนะครับผม สำหรับตัวเลขวันนี้ไม่ได้เขียนให้ดูนะครับผม งวดที่แล้วนะครับ วันที่ 7 สิงหาคมนะครับ วันที่ 7 งวดที่แล้วคือวันพุธนะครับผม แอดให้ 0415 ออก 5402 นะครับ ผิดหลักหนึ่งนะครับผม แล้วก็เนี่ยละ มันมีปัญหาอยู่ตรงนี้ละนะครับผม สามตัว 041 ออก 402 นะครับ เนี่ยละ ผิดตรงนี้นะครับผม แล้วก็ชุด 2 ตัวมี 41 15 45 นะครับ เข้านะครับผม ชุด 2 ตัวนี้ ถ้าเราเอาแค่นี้นะครับผม ถ้าทุนน้อยเราก็เอา 3 ตัวนี้นะครับผมมาจัดนะครับผม ก็จะได้ 2 ตัวนะครับผม แล้วก็ FC ขอมานะครับผมว่า พอดี FC ถามมาในไลน์แอดนะว่า ชุดเต็มของแอดนะมันมีจักโต เป็นหยัง สองชุดนี้ทำไมมันคล้ายกันนะครับผม สาวน้อยแล้วก็ตำลาว ก็คือ ชุดวันที่ 7 นะ แอดคัดได้ 5 ตัวนะครับผม ก็คือ มี 0 มี 4 มี 1 มี 5 แล้วก็มี 2 เพราะว่า 2 นี่แอดเอามาจับใส่สาวน้อยนะครับ สาวน้อยนี่ สาวน้อยหรือว่าสามน้อยนั่นแหละนะครับผม เอามาใส่ตัวนี้นะครับ 4 5 2 นะครับ เพราะว่าแอดจับได้ มีแค่นี้นะครับ มีเลขอยู่ห้าตัว นะครับ บาดนี้ FC ก็เลยว่างวดนี้ ขอห้าตัวได้ไหม เอา บาดทีนี้ ขอแต่สี่ตัว สามตัวก็ยังบ่ทันได้ถืกอยู่นะครับผมเนาะ นะครับ ถ้าห้าตัวต้องดูวันที่ 9 ตอนเช้านะ เพราะว่าแอดยังไม่ได้คัดออกมา ตัวที่ 5 มันต้องไปคัดใส่ประจำวันอีกนะครับ ใส่สูตรประจำวันอีกนะครับ เพราะว่ามันจะมีสูตร มันต่างกันนะครับเนาะ มันจะมีเอาอีกหนึ่งตัวของสูตรประจำวันมาประกบ ใส่กันนะครับผม วันที่ 9 ประจำวันก็ไม่ต่างกับ มันก็จะมี 6 มี 5 มี 0 มีแค่นี้แหละ แต่อาจจะจับออกมาให้แค่สามตัวชุดเดียว นะครับผม นะครับ หรือว่าจะเอาตอนนี้เลยนะครับผม เอาตอนนี้ไหมครับผม ถ้าตอนนี้ เอาตอนนี้มันต้องได้เสียเวลาอีกสักนิดนึงนะครับผม นะครับ เดี๋ยวแอดดูให้นะครับผม ไม่ต้องรอนาน เดี๋ยวแอดตัดคลิปให้สั้นลงนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่ครับ อ่ะ มาแล้วนะครับผม ไม่ต้องรอนานนะครับผม เอาใจ FC ทุกท่านนะครับผม ขอแค่ 8 นาทีนะครับ ไม่เกินนั้นนะครับผม สำหรับที่แอดได้มานะครับผม สี่ตัวก็คือ 6059 นะครับ 6059 นะครับ เดี๋ยวจะเอาให้อีกหนึ่งตัวนะครับ สำหรับ FC ที่ขอมานะครับผม ตัวที่ 5 นะครับ ตัวที่ 5 แอดย้าน FC บ่เข้าใจนะครับผม ตัววิน ตัววินนะครับผม ชุดวินบ่ครับ แอดกะบ่ฮู้จักคือกัน อันแบบนี้ ชุดห้าตัว ชุดเต็มนะครับผม มี 6 มี 0 มี 5 มี 9 แล้วก็มี 4 ตัวที่ 5 นี้มันจะไปประจำวันนะครับ เอาลงไปประจำวันนะครับผม แอดเอาแค่ 4 ตัวนะครับ ตัวที่ 5 นี่ให้ FC วินเอานะครับผม แอดก็เว้าไปนำ FC ซื่อๆ นี่แหละ แอดก็บ่รู้คือกันล่ะ <laughs> นะครับผม แอดก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ แอดก็มาแบ่งปันเอาตามที่ FC ขอมานะครับผม FC ขอมา แอดก็หาจัดมาให้นะครับผม เป็นแค่แนวทางเอามาแบ่งปันนะครับเนาะ แอดก็เอามาแบ่งปันนะครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดนะครับ ทุกสำนักทุกอาจารย์ เพิ่นก็อยากให้ถืกหมดทุกอาจารย์นะครับ ไม่มีใครอยากให้หลุดนะครับ ถ้าใจของอาจารย์ทุกๆ สำนักนะ เพิ่นอยากปล่อยแค่ชุดเดียวเท่านั้นล่ะ อยากให้หกตัวไปเลย ถืกรางวัลที่ 1 กันหมดหนี้เบิดสินไปเลยนะครับผม แต่มันทำไม่ได้ เพราะว่าขนาดคนออกก็ยังบ่รู้เลยนะครับผม ตั้งว่า 10 ตัว 10 ตัวนู่นนะ วงล้อละ 10 วงล้อละ 10 ตัว รวมหมดแล้วจักตัวบัดทีนี้ครับบอล จักลูกบอลละหลายนะครับผม ไม่มีใครรู้เลยว่ามันจะออก บางครั้งอาจจะออกตองหก หกโตเลยก็ได้นะครับผม ไม่มีใครรู้นะครับผม เอ้า ตัวเลขกลับหัวครับผม เอาไหม เดี๋ยว ขออนุญาตเด้อครับผม ตัวเลขกลับหัว บางครั้งอาจจะไปออกตัวรองนะครับผม มันไม่แน่ไม่นอนนะครับ มาตามสูตรนะครับผม มันอาจจะไม่เป๊ะเป็นร้อยนะครับผม นี่กลับหัวให้ได้นะครับผม สำหรับแนวทางตำลาวนะครับผม ตำลาววันที่ 9 สิงหาคม 2567 นะครับผม ได้ 4 ตัวนะครับ ชุด 4 ตัว 6059 นะครับ 6059 นะครับ 3 ตัว 560 เน้นนะครับผม ตัวรอง 059 นะครับ 2 ตัว 60 59 50 ตัวเน้น 59 แล้วก็ 50 นะครับ ชุดเต็มนะครับผม ไปได้ทั้งวันนะครับ จับวินเอานะครับ มาได้ทั้งวันนะครับผม ชุดเต็มมี 5 ตัวนะครับ คือ 60594 นะครับ 60594 ถ้าจะไปสาวน้อยนะครับ แอดจะเอาแบบนี้ ถ้าจะไปสาวน้อย FC จะไปเอาสาวน้อยใช่ไหม FC เอา 3 ตัวท้าย บ่ต้องเขียนมันสิงง เดี๋ยวสิลงให้อีกมื้อหนึ่ง มื้อใหม่ ถ้า FC จะไปสาวน้อยนะครับ ให้เอา 3 ตัวท้ายนะครับ งวดที่แล้วนี่ใส่ละ นี่ งวดที่แล้วนี่ แอดไปจับไอ้ เว้าไปมันก็สิงงเนาะ บ่ต้องเขียนดอกแอดว่า เดี๋ยวค่อยเอาใบคนละใบไปเลย เดี๋ยวมันจะงง เวลาแอดถ่ายลงในกลุ่มนะครับ FC จะไม่งง เพราะว่า FC ในกลุ่มเนี่ยบางคนเพิ่นก็เวลาหลาย เพิ่นก็เฮ็ดงานนะครับผม ถ้าเราไม่เขียนให้ชัดเจน เดี๋ยวเพิ่นจะงงกันนะครับเนาะ เอา FC ท่านใดมักชอบก็พิจารณาได้นะครับผม เดี๋ยวรอลุ้นของน้องข้าวปั้นนะครับ น้องข้าวปั้นนี้จะให้ตัวไหนแอดก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะว่างวดก่อนนี่เพิ่นบ่ออกคลิปนะครับผม ไม่ออกคลิป แต่เพิ่นถ่ายคลิปของเพิ่นเองนั่นล่ะนะครับผม แอดก็เลยบ่ได้สอเพิ่นว่ามันออกเวลาใดเวลานั้นเวลานี้นะครับ น้องเพิ่นแบบ เป็นแบบเหมือนภาษาของเด็กน้อยนะครับผม ภาษาของเด็กน้อยเพิ่นก็นั่นล่ะ คือเด็กน้อยนั่นล่ะ เด็กน้อยไร้เดียงสา บางเทื่อเฮาก็บอกเพิ่นบ่ได้นะครับ เราบอกไม่ได้หรอกเด็กน้อยนะครับ เพิ่นสิเอาตามของเพิ่นเองนะครับผม เพิ่นอยากเฮ็ดเพิ่นก็เอิ้นแอดเฮ็ดนะครับ เพิ่นบ่อยากเฮ็ด เฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็บ่เฮ็ดนะครับ สำหรับน้องข้าวปั้นแล้วก็หลายๆ ที่แอดไปตามมานะครับเนาะ มันบังคับใจใครไม่ได้หรอกนะครับ เรื่องแบบนี้นะครับผม แล้วแต่เพิ่นสิให้ บางเทื่อเพิ่นมีองค์รักษาของเพิ่นอยู่แล้ว โอ้ เพิ่นอารมณ์บ่ดีข้างใน ข้างในอารมณ์บ่ดี บ่อยากบอก บ่อยากให้นะครับผม บางเทื่อมื้อใดเพิ่นอยากให้ เพิ่นบอกฮอดเวลาออกให้ จับให้ออกพร้อมนะครับ ผู้ใดบ่ซื้อจับให้ซื้อพร้อมก็มีนะครับ เคยมีแล้วนะครับ FC ว่าสิบ่ซื้อดอก อยู่ดีๆ แผงลอตเตอรี่ไปหาฮอดหม่องนะครับผม อยู่ดีก็จับซื้อเอาเองนะครับ ก็ถืกก็มีนะครับ นี่แหละเพิ่นว่าดวงนะครับ นะ เอาสำหรับแนวทางครับ มื้อนี้ก็มาแจ้งแนวทางของเพื่อนบ้านหรือว่าแนวทางตำลาวนะครับผม อันนี้ก็เว้าตรงๆหลายมันก็บ่ได้นะครับเนาะ มันจะนั่นนะครับผม FC ก็ต้องเข้าใจกับทางช่องด้วยนะครับ ต้องเซฟช่องตัวเองไว้ด้วยนะครับผม FC ท่านไหนที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ แอดก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ถ้าไม่มี FC ในวันที่แอดขี่ซาเล้งนะครับ ก็จะมีก้าพารวยในวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูง ขอบคุณด้วยใจจริง ขอบใจคักอีหลีนะครับ ที่ช่วยมาเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ รับชมคลิปให้แอด ตั้งแต่แอดทำมาก็ประมาณเกือบ 3 ปีแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ